มาแล้วครับกับเกมสล็อต PG ครับโอ้เข้ากับธีมฮาโลวีนเลยครับวันนี้เดือนนี้เลยฮะนี่ครับ เกมบัสซี่ซัน เซลแลนด์แกนเทลนะครับเกม ล่าแม่มดด้วยตัวคูณและการหมุนซ้ำเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งหมื่นเท่าเลยทีเดียวเกมนี้เป็นไงมาดูกันเลยครับผม มาเป็นธีมแม่มดโน้สุดดูเดือดเลยครับนี่มีโมด ปรุงยาวิเศษสีเขียวเลย scatter ก็จะเป็นเหมือนแบบประตูทางเข้าของอาณาจักรของแม่มดนะครับนี่ฮะ มาเล่นกันครับอยู่สดๆตอนมันเลยครับเนี่ยผมนี่เติมมันอัดเต็มที่เลยฮะผม มาแล้วครับตัวอะไรไอศครีมแม่มดมาครับ แม่มดมาอีกครับสีฟ้าเลยฮะนี่เพิ่มเงินรางวัลตัวคูณโอ้โห ปั่นแป๊บเดียวเงินตัวคูณเข้ามาเลยครับเงินรางวัลก้อนโตมาซะแล้วครับผมโอ้โห มันจะมีหลอดสองฝั่งนะครับในฝั่งสีแดงกับฝั่งสีฟ้านะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูตอนมัน แตกมันระเบิดกันเอามัน scatter สามเลยผมมาหรือเปล่าครับสล็อตแตกสามคูณ ห้าช่องครับโอ้ แต่ละสีม่วงก็เก็บมาทั้งอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่เราก็จะได้แบบเหมือน free spin ไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เต็มหลอดก็ได้ไป free spin ไปหนึ่งครับเก็บไปเก็บเต็มหลอดหรือเปล่านี่ได้ free spin เรื่อยๆแล้วฮะ ทำช่วงไหลๆยาวๆนะครับนี่สีฟ้าก็จะเป็นตัวคูณครับสี ฝั่งสีแดงก็จะเป็นตัวแบบเพิ่ม spin ครับเอามาแล้วครับสีฟ้าครับมาแล้วคูณสามไปเลยครับผมโอ้โหตัวคิวมาแล้วสีม่วง มาอีกหนึ่ง spin มีอีกสอง อีกสอง spin ครับโอ้โหสีม่วงเก็บไปอีกสามครับโอ้โห พร้อมกับรางวัลคูณสามไปเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ยตัวเอเต็มไม่เต็มหน่วยครับได้เลยครับคูณ spin มาอีกครับ สาม free spin เก็บไปแล้วครับคูณสามโอ้โห เงินรางวัล เยอะมากมายมหาศาลเลยครับสำหรับเกมนี้ครับโอ้โห มาอีกแล้วครับไหลมาอีกแล้วครับ free spin คิวแตกอีกครับโอ้โห spin เพิ่มไปอีกแล้วครับหนึ่งและได้คูณสี่ครับดอกนี้กับเลขสิบมาอีกครับ free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งครับและคูณสี่ก็ยังมาอีก พร้อมกับอาณาจักรแม่มดครับสีฟ้าตุ้มตุ้มตุ้มคูณห้าจะมีให้เห็นหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ มา spin อีกหนึ่งมา spin อีกหนึ่งครับแตกไปแล้วตัวเคครับตุ้มตุ้มตุ้มมาแล้วครับอีกหนึ่งครับคูณสี่ครับครับครับสีฟ้าอีกแค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยฮะอาโหเงินรางวัลระดับเมกาและระดับซุปเปอร์เมกามีแล้วครับตอนนี้ โอ้โห พันหกนี่ครับ สำหรับเกมนี้ ห้าพันอัพไปแล้วครับโอ้โหหกพันจะอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วครับเจ็ดพันไม่ถึงแปดพันถึงเก้าโอ้โห หนึ่งหมื่นเกือบแตกไปแล้วห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเลยทีเดียวครับ เงินรางวัลระดับ super mega ครับปั่นแค่ไม่กี่ทีโอ้โหแตกมา มหาศาลมากเลยครับสำหรับเกมนี้ครับโอ้ด้วยฟีเจอร์ ทั้งสองหลอดทั้งหลอดแดงและหลอดสีฟ้าครับนี่ได้เก็บสีฟ้าไปถึงระดับคูณสี่กันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ และเงินรางวัลรวมของเราได้ เก้าพัน กว่าบาทนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านพี่เพื่อนๆครับผม โอ้โห มีแม่มดมาเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับกับเกมแม่มดเกมนี้ครับเกมมามาใหม่ครับนี่อยู่ในค่าย PG ครับตามไปเล่นกันได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจกดตามเข้าไปเล่นกันได้เลยครับ มีฟีเจอร์การหมุนฟรีมากกว่านี่มีอีกไหมครับมีแตกปุ๊บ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 แบบนี้ครับได้หมุนฟรีเลยทันทีครับไม่ต้องรออะไรนานครับหอม ในนี่ครับเก็บสะสมจังหวะนี้ครับนี่แตกไปอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับเก็บหลอดครบแบบนี้ก็ได้ free spin ได้เลยครับนี่ครับ เก็บครบอีกก็ได้ฟรี spin ได้เลยโอ้โหเก็บครบแบบนี้ครับฟรีไปอีกครับ สอง free spin เก็บไปอีกฟรีไปอีกสีฟ้ามาแล้วครับตัวคูณครับ สีแดงสีม่วงนี่ก็จะมาทางฝั่ง free spin และสีฟ้าก็มาทางฝั่งเงินรางวัลตัวคูณครับรับเงินก้อนโตอีกต่างหากโอ้โห ปังจริงๆเลยครับสำหรับเกมนี้ครับใครสนใจกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับสล็อตออนไลน์มาใหม่จากทางค่ายเกม PG